เจ้าวาดอยู่นั่นเลยแกอยู่ทางห้องนั้น
ได้เวลาแล้วนะครับ ได้เวลาให้อาหารแล้วนะครับมาแล้วนะครับ
อยากให้ 2-3,000 จั่งซี้ก็ได้
มารอแล้วนะครับผม
ตัวโอ้ตัวตรงนี้เนาะไม่เนาะ
แล้วแต่เรา
มารอกันเพียบเล
เออ
ยนะครับผม
บ่
เช่าขอเช่าเราว่า
เออ
มารอกันเพียบเลยนะครับผมนี่นะครับผม
เราแก่ไหว้เราทำพิธีไหว้ ว่าเราก็
มารอกันเพียบเลยนะครับ
วางไว้แล้วแก
ได้เวลาให้อาหารแล้วนะครับผม
ตามีผมขอเช่าได้
เออ
นะครับผมโน่นนะครับตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นะครับผม
ครับได้ นี่ เท่าไหร่ 2,000ไหวไหมหลวงตาอ่ะ 2,000เอามา
ตัวใหญ่นะครับผม
เออ
แกก็ทำพิธี
ไม่ต้องไว้กับไว้แบบว่า
ใช่ แต่เสือไอ้เสือที่อยู่ด้านในพวกแกก็รักตัว
เออ
มารอกันเพียบเลย
แกอยู่
หลาก็อยู่
มันมี อยู่องค์น้อยๆทำนี่
นะครับมารอทานข้าวนะครับ
องค์น้อยๆก็มี
นี่
มากันเยอะๆนี่มารอ
องค์น้อยๆแบบเราไปบูชา
เขาแกะบูชาแบบคนนี้แบบ
กันข้าวนะครับผม
แต่ถ้าแบบเรา
นี่นะครับผม
มีเงินน้อยมีงบน้อยจั่งซี้เนาะแบบ200-300 อิหยังประมาณนี้เราก็เอาองค์น้อยๆมา
ลูกดก ลูกดกมากครับลูกดกมากนะครับผม
แมน
ก็ได้
นะครับผม
เรามีเงินหลาย
ที่คาบลูก
ขี้อ้อนอยู่นี่
สีคาบลูกที่อ่อน
โอ้ยแต่มันยัง
ที่คาบลูกหนีได้นี่
อีสมศรีเด้อบ่แม่นอีสมศรี
เมื่อนั้นจะมาคาบลูก
อีข้าวสวย ย่างเลาะไปมื้อเช้านี่
ครับ
มันหนักไม่
น้องแมวครับมารอทานข้าวครับมารอทานข้าวนะครับผม
ให้จับ ให้จับหน่อยหนึ่ง
เอออ้อนสี
บัดนี้
รอทานข้าวเราไปแล้วนะครับผมคนให้ข้าวยังไม่มานะครับผม
อยากกิน
นี่คือการ
เสียงน้อยๆเด้
ใหญ่ตัวนี้
นี่นะครับผม
เสียงน้อยๆเด้อตั้ม
ไอตัวสีคือข้าวสวยอ่ะ
เออ
มันจะมีตัวหนึ่งอ่ะที่
มารอทานข้าว
นั่นล่ะ
ตาเล็กข้าวสวย
ครับผมมารอทานข้าวนะครับผม
อุ้มเนี่ยหนึ่งเมื่อไรจะถีบนั่นเลยเดียว
ครอบครัวแมวนะครับมารอทานข้าวนะครับผม
เออ บัดนี้พอเพิ่นไป
ได้เวลาแล้วนะครับ
แล้ว
ได้เวลาแล้วนะครับผม
ก็เอาหมูไปให้กินน้อยหนึ่งเออให้กินแล้วก็รู้จักมา
นะครับผม ทางไหนนะเนาะแมวน้อย
อีปลาส้มนี่ ให้กินรู้จักมา กินนี่
แมวน้อยแมวน้อย
ถีบประตูเฮาเด้
เออ
ถีบประตูเฮาไปนอนปีนเฮา
เฮ็ดหย
เวลาเฮาออกมาก็แนมเบิ่งจั่งซี้
ัง ฮะ พากันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้โอ้ยมืดแท
มันมาสองเทื่อแล้ว ให้กินแล้วจะไปใส่ผู้บัดนี้ให้กินแล้วมีแฮง
้ ก็มารอทานข้าวนะครับผมมารอทานข้าวนะครับผมน้อง
นอนอยู่ห้อง
อีปลาส้มแหม
แมวตัวน้อยๆนะครับผม
นอนอยู่ห้องใต้โต๊ะไอ้นั่น
เอา
นู่นนะครับผม
นอน ห้องฝั่งผมคือใต้โต๊ะ
เออ
มืดครับผมมืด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 
ไอ้นั่นนอนอยู่ห้องกูความขึ้นแยกกันนอน
มืดมากนะครับผม
เอาอันนั้นเบตาดีนทาให้
มืดมากนะครับผม
หยอดให้มันผมหยอดกูหยอดคู่กัน
มาแล้ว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 
บัดนี้ไคแน่ขึ้นมา
มาแม่มาแม่มาแม่มืดแล้วมาแม่
เป็นตาซังอีหลีเด้ออีผสมเด้อ
มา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 
อีผสมนะมันกัดเขา
นะเขา
เออมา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 เออ
กัด ว่า ที่ดู
เรียกมาก็มานะครับผม
เท่านี้เลยนะ
รู้เรื่องนะครับผมเอาไปทางไหนละ
เท่านี้บัดนี้มาฮอดเอาน้ำเกลือ
เรียกมาก็มานะครับผมมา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 
เอาน้ำเกลือมาล้างให้มัน
มาแล้วนะครับผมมาแล้วนะครับนี่ไงจะเ
มันก็ที่
แผลแผล
อ
ก็เลยบอกว่าอยากหายไหมอยากไหมก็อยู่เฉยๆนะตั้มมันก็รู้จัก
จะเอแม่กับลูกนะครับแม่กับลูกนะครับผม โอ้น่ารักน่ารักนะครับผมน่ารักมากๆนะครับผม
เออ นี่ น้ำเกลือมาแล้วเอาสำลีทาให้เพิ่น
น่ารักมากๆนะครับ น้องแมวนะครับผมน้องแมวนะครับมารอทานข้าวกันนะครับผม
เอาเบตาดีนมามื้อนี้เริ่มดีขึ้นละบัดนี้มันบ่มาเพราะทายามันละมั้งนี่
มาให้กำลังใจน้องแมวนะครับน้องแมวตัวนี้น้อยนะครับผม
เออ มันสั่งอีผสม
มันระแวงปลาส้ม
นะครับผม
มันจะสั่งอีหลีเด้อตั้ม
น้องแมวตัวนี้น้อยนะครับผม
อีผสมมันหน้าตกอีหลีเด้
มันรู้มันอ้อนเก่งอยู่แล้วแหละอ้อนเก่ง
อีผสมมันอ้อนเก่งเออเฮาสิตีมันแม่
มานะครับมานะครับผมนู่นนะครับผม